สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาทุกท่านไปดูวิธีการ break off Thor กับดอเรนเจอร์เดี๋ยว ไม่ใช่ ไอ้นี่ ตัวอะไรนะบอส มันชื่ออะไรนะ
ตัวอะไร
ตัวที่เราจะไป break off ลิ้นมันอะตัวอะไรนะ
อ๋อ
ทอ
พอไงจะใครล่ะเออ
เซนทอกับดอเรนเจอร์ห้ามพูดติดกัน
<laughs>
<laughs> ป่าจะใช้เฮิร์ก1คนนะคะ กับไคคอสกัน1คนนะคะ จะเอาจริงๆจะเอาอาชีพไหนก็ได้ค่ะ ที่มีความสามารถในการฟันระเบิดให้โดนก็พอแล้ว มาดูกัน น้องบอสนะคะ เราจะไปกับน้องบอสมารัวๆวันนี้ของก็ full gear กันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจเปลี่ยน
หลังจากเบรกแล้วจะได้หลังจากเบรกจะได้ดาบเดียวตาย จะเบรกได้ดาบเดียวตายก็คือ
<laughs> เบรกเสร็จก็ฆ่ามันเลยนะคะ ไม่ยาก
ก็ดีนะครับที่พาใครคอสกันมาเพราะว่าเขาจะมี skill หนึ่งที่ชื่อว่า hand bomb ครับสามารถมันมีค่าน็อกดาวน์สูงจนสามารถ break off ได้ครับมันจะง่ายต่อการ break off มาก
จริงเหรอ
ไม่จริงมั้งผมออกแล้ว
มา
แขนก่อนพี่แตงหลอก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 
โอ้ แคมป์สำหรับคนอ่อนแอ
เฮ้ย
ไม่เคยโดนล้อด้วยคนหา มาแล้วบอสลุย
พี่แตงดันเลย
ขาเฮิร์กจะทำหน้าที่การดันนะคะดันอย่างเดียวเลยคืออย่าให้เขาไปใกล้เพื่อนเราอะ อย่าให้มอนไปใกล้เพื่อนเราดันอย่างเดียว hand bomb มาละ ตำแหน่งที่บอส hand bomb คือตรงไหนครับ
ปากครับเพราะว่าเราต้องการลิ้นมันลิ้นมันอยู่ในปาก
hand bomb เอ้านี่
พี่แตงทะลุมาหาผมเนี่ย
อะไรก็ได้แล้วนี่
ได้อะไรเฮ้ยเวรละ <laughs> เกือบลงน้ำ
ก็คือเมื่อน้องเขาปา bomb ไปเสร็จเนี่ยเราก็จะรอให้มันหันหน้ามาแล้วเราก็จะใช้ท่ากระทืบเท้าค่ะมันจะเป็นวงกว้างนิดนึงทำให้เราโดน hand bomb ระเบิดได้ของเฮิร์กนะคะ ดัน โอเค ไหน hand bomb ฟุบพอดีเลยเว้ยพอดีเลยเว้ยพอดีเลยเว้ยเต็มปากเลย สวย ไปไอไปไททันเดี๋ยววันนี้จะทำวิดีโอเบรกทุกตัวเลยเรียบร้อยอีกทีละ
อีกน่าจะอีกสัก3-4 ปีนะพี่น่าจะได้
detection ได้ด้วยวะเพิ่งเคยได้ไม่เคยดูเลย เอาเร็วบอสเอาเร็วเอาเร็วเออทีบโหไม่โดนโทษโทษ ดัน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 ติดกู <laughs> โทษโทษ
อยู่ตรงท้องมันนะพี่
ไหนวะแตกยัง
ยัง ไม่ถึง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเดี๋ยวให้มันหันหน้ามาหาพี่บ่อยแตกไปแล้ว
ไม่ทัน
เอาใหม่ไกลๆหน่อย
วิธีนี้มันยากว่ะผมว่านะยากแต่ว่ามันก็ได้ชัวร์
มันก็ได้ชวนดีกว่าไปวิธีดึงปากนะเว้ย
ๆง่ายกว่าที่ดึงปากแน่นอน
ขอดูเลือดคืนนิดหน่อย
โต้
เจ็บ ระวังบอส
เวลาผม
ในระเบิดอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่รอมันหันมาพี่
เฮ้ย
เวแล้วเฮ้ย
น้ำกับสายฟ้านะคะ น้ำกับสายฟ้าก็คือนั่นแหละค่ะ โอ้ยกดเร็วไปบอส sorry
โอ้เออ
ตั้ง 2ลูกหุยจะได้ว่ะ เอ้ย
โอเค
สวย เบรกแล้วฆ่ามัน
เหยียบแม่งเลยพี่
Time to die บอสไม่มีนุกเหรอครับ
ผมมาหมดไปกับ hand bomb แล้วพี่
โอเค โอเค แค่นี้นะคะ ก็จะได้ลิ้นทองกับดอเรนเจอร์มาแล้วนะคะ ก็เอาไปตีครับของกันสำหรับคนที่อยากจะใช้พวกดีม็อกเกอร์นะคะ เพราะดีม็อกเกอร์เนี่ยเป็นอาวุธซีรีส์ที่ดีที่สุดในตระกูล 60 นะคะ
บางอาชีพเท่านั้นพี่ต้องบอกว่าบางอาชีพ
Execution ของบางอาชีพ เออว่ะ มีอาชีพไหนดีม็อกเกอร์ไม่ดีบ้างวะ
เพิร์กเนี่ย
ใช่เหรอ
เพิร์กดีม็อกเกอร์ไม่ค่อยสวยนะ
พี่จำไม่ได้แล้วอ่ะ โอเค โอเค ง่ายจะเป็น เอาเป็นว่าอาวุธ level 60 ที่มี attack speed เริ่มต้นที่ 9 อะค่ะ ถือว่าดีหมดเนาะ
น่าจะประมาณนั้น คือผมชัวร์สำหรับเซิร์ฟไทยตอนนี้คงมีราคาแน่นอน
สุบสุบ แน่นอนนะคะ วิธีการ break off ง่ายๆนะคะ เพียงคุณมีคนสองคนนี้เข้าไปเรียบร้อยนะคะ ทอกับดอเรนเจอร์ตายหาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกมาแต่ไอทอกับดอเนี่ย จนลืมแล้วมันคือทอ
อ๋อชอนะครับ
ทอค่ะ เย้ จบแล้วค่ะ break off
ต่อไปมีแรงตัวไททัน
อันนี้ก็อัดปิดไปก่อน เจอกันวิดีโอหน้านะคะ บอส
ครับ
ตัวอะไรวะต่อไปตัวอะไรวะ
ครับ ไททัน
โอเค